ปราจีนบุรี ผวาช้างป่าอ่างฤาไนหากินในป่าอ้อย ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่าพบฝูงช้างป่าจากเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างฤาไน หนึ่งร้อย ตัว บุกเข้ามาหากินไร่อ้อย ของชาวบ้าน บ้านวังกวางหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบรอยช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน เฉพาะในไร่อ้อยและไร่มันสำปะหลัง ถูกฝูงช้างป่ากัดกินพืชผลการเกษตรเสียหาย นายวันชัย ทองอ้ม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านวังกวาง ได้กล่าวว่ามีฝูงช้างป่าอ่างฤาไนเข้ามาหากินอยู่ในพื้นที่ฝูงใหญ่เป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ร่วมกับอบต.อาสาเฝ้าระวังช้างป่าร่วมกันฉุดผลักดันช้างป่าเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างฤาไนได้ผลักดันช้างป่าออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แต่ฝูงช้างป่าก็ยังวนเวียนกลับมาหากินอยู่ในพื้นที่สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านอย่างหนัก ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากช้างป่าที่มากัดกินและเหยียบย่ำพืชผลทางการเกษตรอย่างเป็นธรรมและรวดเร็ว และอยากให้ทางรัฐบาลและส่วนที่เกี่ยวข้องในการผลักดันฝูงช้างป่าไม่ให้เข้ามาหากินในพื้นที่ว่าชาวบ้านอาจจะได้รับอันตรายจากช้างป่า ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ทำไร่อ้อย ทำไร่มันสำปะหลังและนาข้าว อาจพบกับช้างป่าโดยบังเอิญ และอาจได้รับอันตรายจากช้างป่า นายธำรงศักดิ์ จาบกุล สารวัตรกำนันตำบลวังท่าช้าง ได้กล่าวว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีฝูงช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน รายงานให้กำนันทราบ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีฝูงช้างป่าจากเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างฤาไน ซึ่งอยู่ติดกับเขตรอยต่อเข้ามาหากิน ในพื้นที่ แล้วทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้านเสียหาย ทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่ร่วมกับอบต.ได้ทำการร่วมกันผลักดันช้างป่าอ่างฤาไนออกจากพื้นที่ในช่วงเมื่อบ่ายของวันนี้ แต่เนื่องจากฝูงช้างป่ามากจึงแตกฝูงไม่ยอมกลับพื้นที่หากินเหมือนเดิม ซึ่งขณะนี้มีฝูงช้างป่าหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ประมาณ สามสิบ ตัว อ่อนตัวอยู่ในป่าอ้อยและป่ายูคาลิปตัสและได้ประกาศเตือนประชาชนห้ามไม่ให้เข้าไปยังจุดอาศัยอยู่และจะได้ทำการผลักดันช้างป่าออกจากพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้องประชาชนว่า เวลาท่านออกไปทำมาหากินนะครับ ก็ให้ระวังเพราะว่าช้างยังอยู่ในพื้นที่ของหมู่สิบเอ็ดตำบลวังน้ำช้างของเราเยอะนะครับ ก็อยากฝากบอกหน่วยงาน ว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ช่วยดำเนินการในการช่วยเหลือของประชาชนแบบแท้จริงนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เป็นเกษตรกรที่เขาต้องลงทุนในการ ทำนะครับ เขารู้สึกว่าเมื่อเขาปลูกแล้วเขาทำแล้ว เขาก็ ถูกช้างมาทำลายนะครับช้างส่วนมากจะมาจากป่าอ่างฤาไนนะครับพอถูกช้างทำลายแล้วเขาเขาก็ เหมือนว่าชีวิตของเขาไม่มีคนดูแลนะครับการที่ลงทุนไปนะครับ เผื่อเขาจะลงทุนได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็รู้สึกว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราน่าสงสารนะครับเพราะว่าช้างทำลายไปเยอะพอสมควร แต่การช่วยเหลือ ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ช่วยเหลือแบบแท้จริง นะครับฝากบอกหน่วยงานทุกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าช่วย การดำเนินการที่ช่วยเหลือประชาชนแบบแท้จริงเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องของเราอยู่ในพื้นที่แบบสบายใจเมื่อช้างทำลายแล้วเขาก็ได้รับสิ่งตอบแทนมาจากการช่วยเหลือภาครัฐเหลือตอบแทนกลับคืนมานะครับสมกับที่เขาลงทุนไว้นะครับ
ทางผู้ใหญ่ บ้านหมู่สิบเอ็ดนะครับ นายวันชัยทองอ้มนะครับก็รับแจ้งว่าได้เห็นช้าง ป่าประมาณ ร้อยร้อยร้อยกว่าตัวนะครับ อยู่บริเวณ เอ่อ ในไร่ ยูคานะครับก็ แล้วก็พอดีก็เลยลองเอาโดรนมาบินดูนะครับ ก็พบเจอประมาณร้อยกว่าตัวจริงๆครับ แล้วก็ประสานงานกันก็ ทาง กำนันนะครับกำนันวัฒนธรรมพรหมสามศรีก็ และนายกอ้ำพัชรินทร์ผู้พนีนะครับก็ มาร่วมกัน วางแผนผลักดันนะครับเพื่อให้ออกจากพื้นที่ เพราะว่าเมื่อวานนี้เยอะจริงๆครับ ก็พอ ระหว่างรอ เอ่อคนครบนะครับเพื่อที่จะ ทำการวางแผนแล้วก็ผลักดันให้ว่าวางแผนว่าจะให้เขาไปทางไหน พอพอครบปุ๊บก็ ทำการผลักดันนะครับแต่ทีนี้พอครบช้างเขาเหมือนเขารู้อะครับเขา เขาก็แตกฝูงแตกไป หลายๆทิศทางนะครับ
นิวยี่สิบสี่ ทองสุขสิงห์พิมพ์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน